สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่เซ็นทรัลโคราชนะครับผมวันนี้เราจะมาบุกตะลุยร้านอาหารร้านไหนไปดูกันเลยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่บรรยากาศกลางแจ้งหน้าโซนอาหารหน้าห้างเซ็นทรัลนะครับผม ทำการรอนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าร้านนะผมหมาล่านะผมชื่อว่าหมาล่าเผ็ดชาลีนะเป็นหน้าร้านนะครับ อันนี้จะเป็นแผงหน้าร้านนะผมมีทั้งแบบเสียบไม้นะผมมีหมาล่าแล้วก็หมาล่าชาบูน้ำดำผม มาล่าไม้ละสิบบาททุกไม้เลยนะครับ ต่อไปแล้วก็ทำการเตรียมตังค์แล้วก็ถือบัตรคิวไว้รอเขาเรียกนะครับผม พอได้ของแล้วเราก็จะไป ชิมกันเลยนะครับผมไม่รอช้าเลยครับ ทำการเดินไปห้างก่อนนะฮะ อันนี้จะเป็นหน้าตาของหม่าล่าเสียบไม้ผมที่ผมได้ไปซื้อมาเมื่อสักครู่นะครับผม เป็นยังไงครับผมน่าทานกันไหมครับ เชิญมารีวิวกันได้เลยนะครับผมเชิญมาลองชิมลองทานได้เลยนะครับอร่อยแน่นอนครับผมรับประกันเลยนะครับ ผมสั่งแบบ เผ็ดสุดๆมาเลยนะครับผม ต่อไปเราก็จะมาลองทานกันเลยผมเป็น เห็ดหอมนะครับผมย่างนะครับผมแล้วก็เบคอนพันเห็ดหอมแล้วอีกอื่นอีกมากมายนะครับ นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับผมขอบคุณทุกการรับชมครับขอบคุณและสวัสดีครับ